สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ ก็วันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ของชาวธาตุไฟเนาะ ก็จะมาดูกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเป็นคลิปฉบับสั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปฉบับเต็มให้รับชมกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ มีไพ่สามไม้เท้านะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ขอดูพลังงานก่อน มีไพ่ Adelita of Fire นะคะ แล้วก็เหรียญขึ้นมา ต้องบอกว่าชาวธาตุไฟมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการงานที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ตัวคุณในช่วงเวลานี้น่าจะกำลังนึกถึงว่าอยากที่จะลงทุนหรือว่ามีหุ้นส่วนมี partner ในชีวิตอะนะคะ หรือธุรกิจต่างๆก็มองว่าคุณจะเริ่มทำอะไรบางอย่างที่สามารถต่อยอดในเรื่องของการเงินการงานให้คุณได้ในอนาคตเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอเริ่มดูกันต่อเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟค่ะ มีไพ่ Judgment ขึ้นมาค่ะทุกคน ห้าไม้เท้าจ้า แล้วก็ The Tower ยืนยันไหมว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นในเรื่องการตัดสิน หลายๆคนก็อาจจะในเรื่องของคดีความ ในเรื่องของการตัดสินใจมีทางเลือกคุณจะเลือกในทางที่คุณรู้สึกว่าโอเคกับคุณที่สุดอะ หรือว่าเป็นทางเลือกที่ถูกต้องนะคะ หลายๆคนถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมีในเรื่องของการที่เรามีอีโก้เยอะหรืออะไรเงี้ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะต้องมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเลยนะ ชาวธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ มีไพ่เดทขึ้นมา มีไพ่ห้าเหรียญค่ะ แล้วก็หกถ้วย กำลังจะบอกเลยว่าไพ่เดทขึ้นมาเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าสื่อถึงอะไรนี่ขึ้นมาถึงคนเก่าๆเลยนะคะ อะไรที่มันจบไปแล้ว เรารู้สึกว่ามันจะมีการกลับมาให้คุณได้ตัดสินใจ อะไรที่รู้สึกว่าเมื่อก่อนไม่ได้รับการเติมเต็มค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน น่าจะเป็นคนเก่าๆ คนคุยเก่า คนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะ หรือคนในอดีตของคุณใครก็ตามเนาะ เรามองว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้ตัดสินใจกับเรื่องราวบางเรื่องนะคะ เกี่ยวกับคนเก่าๆนะ มาดูเพิ่มเติมนิดนึง มีไพ่ Knight of Cups ค่ะ อัศวินถือถ้วย มีไพ่เด็กถือดาบ แล้วก็เก้าดาบนะคะ หลายคนในที่นี้วิตกกังวลอยู่ เราเชื่อว่าน่าจะรู้แล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร มีคนมาหยิบยื่น มีคนมามอบความรักให้กับชาวธาตุไฟด้วยนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าสถานการณ์บางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจ ไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการเนาะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเลยนำมาคิดวิตกกังวล เหมือนกับว่าคิดมากกับเรื่องราวเหล่านี้สำหรับคนที่เข้ามานะคะ เราขออนุญาตดูเพิ่มเติมหน่อยแนวโน้มจะเป็นยังไงเอ่ย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มีไพ่สามเหรียญอ่ะ สิบเหรียญจ้า แนวโน้มโอเคเลย มีไพ่ Queen of Swords คือคุณตัดสินใจได้เด็ดขาดชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มีสิบเหรียญ สามเหรียญขึ้นมา เรามองว่ามันมีเกณฑ์ในการพัฒนา มีเกณฑ์ในการอุดมสมบูรณ์ ได้รับการเติมเต็ม ได้รับการแบบที่คุณรู้สึกว่าโอเคมันแฮปปี้ละในรูปแบบนี้ แล้วตัวคุณตัดสินใจได้แบบชัดเจนมากๆ ไม่ได้เหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ มีเกณฑ์ในการพัฒนาหรือว่าได้เริ่มต้นอะไรในแบบที่คุณอยากทำนะคะ ถ้ามองในเรื่องของการเงินเนี่ย หลายๆคนอาจได้รับการโปรโมทการเลื่อนขั้นหรือว่าการปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วยนะ แล้วเรารู้สึกว่าการเงินของคุณมันมีความมั่นคงมากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มันก็น่าจะดีต่อใจคุณมากขึ้นด้วยนะ คำแนะนำจากไพ่เลย มีไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมานะคะ มีไพ่สามถ้วย แล้วก็หนึ่งถ้วยค่ะ น่าจะโอเคและแฮปปี้อยู่นะ ได้มีเกณฑ์ในการ congratulation นะคะ หลังจากที่ผ่านสถานการณ์ แล้วก็มีประสบการณ์กับปัญหาในนั้นมาเยอะแล้วเนี่ย เรามองว่าต่อไปนี้จะเป็นอะไรที่ถูกใจคุณแล้วแหละ เป็นอะไรที่ตรงใจ ผลลัพธ์มันก็ค่อนข้างออกมาดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เป็นคลิปฉบับสั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปฉบับเต็มอีกทีนึงนะ ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนเนี่ย ก็ขอให้ชาวราศีเมษสิงห์ธนูสมหวังอย่างที่ตั้งใจเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ